จากนั้นเฮาก็เตรียมถุงมาเก็บเลยครับพี่น้อง ต้นใหญ่ครับต้นนี้ โอ้ มีแต่ยอดงามๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดีกว่าพี่ คนบ่มาบ่นี่ เทิงภูครับ พุ้น บรรยากาศเทิงภู มาผู้เดียวครับมื้อนี้ โอ้ย มีแต่ยอดงามๆ ครับพี่น้อง นี่ จุ่มหนึ่งได้บักหลายหนึ่งครับ พี่ ป๊าด พี่น้องเห็นบ่ พี่น้อง ยอดหนึ่ง ยอดหนึ่ง ยังหลายอยู่ครับ โอ้ ยอดหนึ่ง ยอดหนึ่ง พอได้หน่อยเด้อนี่ พี่ แม่นเบิดเด้อครับพี่น้องนี่ นี่ พี่ แม่นเบิดยอดผักหวาน ผักหวานภู แซ่บคือหยังนี่ครับ พี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ หมานๆ มื้อนี้ เทิงต้นครับ เทิงต้น ปีนต้นได้ครับพี่น้องนี่ กระเป๋าก็ยังอยู่นี่ นี่พี่น้อง ปีนต้นไม้ได้ครับ นั่งเก็บแบบสบายๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ ใจเย็นมาผู้เดียวตอนเช้าครับ ป๊าด แต่ละยอดพี่น้องเอ้ย เอามาหลายถุงอยู่ครับพี่น้อง บ่าวไทญ้อเอามาหลายถุงอยู่ ถุงใส่ผักหวาน ว่ามื้อนี้คนบ่ขึ้นมา ป๊าด แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย ต้นเดียวสิโว้ย มีแต่ยอดงามเนาะ พี่น้องพี่ มีแต่ใบอ่อนๆ เด้อครับ สีขยะอยู่งามขนาด พี่น้องเอ้ย ช่อนี่ ครับ พี่ แม่นเบิด จักมั่วแน่ครับ มาผู้เดียวครับ ตากล้องบ่มานำ เพิ่นฮ้อนเพิ่นว่า บ่าวไทญ้อขึ้นปีนภูผู้เดียวแล้ว ปีนต้นผักหวานเก็บเลยครับพี่น้อง ป๊าด ต้นเดียวนี่ ต้นเดียวนี่พอแกงเลยครับพี่น้อง โอ้ นี่ แม่นเบิด มีแต่ยอดงามๆ ครับ ยอดนี่ งาม เพิ่นบ่ขึ้นมาหาบ่ครับนี่ เพิ่นว่ามันบ่ออก ฝนบ่ตกบ่ครับ โอ้ย ฝนบ่ตกบ่ เขาบ่มาหา พี่ มันสิน้อย บ่น้อยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ส่ำนี่พอดีกินนี่ ผมว่า โอ้ ผักหวานมีแต่ยอดงามๆ ครับพี่น้อง นี่แหละครับ โน่นน่ะ โน่นนั่น เนี่ย เงาไม้ตัวนั้น เห็ดตะไคร้เด้อพี่น้องเอ้ย ดงเห็ดตะไคร้ได้นั่น มันบ่เบิดง่ายแหละครับ เบิ่ง ถุงนี้มันสิได้หลายปานใดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวไทญ้อเอาถุงมาหลายๆ เลย ยังบ่เบิด บ่มีไผเก็บ มีแต่ช่องามๆ ครับ ยอดผักหวานมีแต่ยอดงามๆ พี่น้องเอ้ย นี่เด้พี่น้อง ยังบ่ได้เบิดเด้พี่ พี่ พี่ เบิ่งดูพี่น้อง บัดนี้ในถุงนั่นพุ้น สิเต็มถุงล่ะ มาผู้เดียวก็จักเซ็นแน่นะ มือก็ได้ พี่น้องเอ้ย ยอดเดียวต้นเดียว พี่ อยู่เทิงกกไม้ก็อยากเซ็นแน่เนาะ กล้องก็อยากสั่นแน่ เพราะว่าอยู่เทิงกกไม้ครับพี่น้อง พี่ พี่ยอดนี่ แม่นเบิดครับ ป๊าด เทิงๆ ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย พี่ กระเป๋าบ่าวไทญ้ออยู่ ขึ้นต้น ขึ้น ยอดหนึ่ง ยอดหนึ่ง เบิ่ง เบิ่ง ถุงยางพี่ สิเต็มแล้ว สิเต็มแล้ว ป๊าด เฮ็ดอะไรสิเอาได้พุ่น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เบียนก่อน เบียนก่อน สั่นแน่เด้ อยู่เทิงกกไม้ครับ ซื้อเพิ่นมันแพงเนาะครับ หาเก็บเอาก็พอได้กินอยู่ โอ้ย ต้นหนึ่งนี่สิได้หลายส่ำใด เบิ่งสิไปสรุปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ข้างล่างเด้อครับ ว่าต้นแต่ละต้นแต่ละต้นบ่าวไทญ้อไปนี่ นี่แหละครับ ต้นหนึ่ง นี่ครับ ต้นหนึ่งก็สิได้หลายอยู่ครับ เต็มเลยครับพี่น้อง เอาต้นไม้ไป มาพี่น้อง ต้นที่สอง ต้นที่สอง นี่พี่น้อง ข้างหลังก็แม่นครับ ต้นผักหวานพี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถุงที่สองครับ ถุงที่สอง ใส่ถุงใหม่ก่อนครับ ป๊าด เห็นบ่น้องพี่น้อง ป๊าด มันติ ต้นใดต้นนั่นครับพี่น้อง ต้นไหนต้นนั่น โอ้ย ทั้งพื้นก็แม่น แม่นเบิดเลย โอ้ แม่นเบิดเลยนี่ เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะครับพี่น้อง เอาต้นงามๆ ก่อน เอาต้นสูงก่อน เบิ่งสิเอาให้พี่น้องเบิ่งนี่ ต้นข้างล่างจะพาวพี่น้อง พี่ พี่น้อง พี่ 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 เห็นบ่น้อนี่ นี่ นี่ โอ้ย นี่พี่น้อง พี่ พี่ เอ้ย จองต้นเอาเลยครับพี่น้อง ผมสิใส่แยกถุงได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าถุงหนึ่งมันเต็มครับ ผมเอาถุงมาน้อยโพดครับ ผมเอาถุงมาน้อยโพด มันลดเต็ม โอ้ ยอดนี่ ยอดหนึ่ง ยอดหนึ่งพี่น้อง ผมสิแยกถุง ผมเอาถุงมาหลายอยู่ ห้าถุงครับพี่น้อง มื้อนี้ ผมเอาถุงมาห้าถุงตัวนี้นั่น นี่ เต็มแล้วก็สิใส่กระเป๋าครับพี่น้อง ใส่กระเป๋า ทั้งพื้นมันก็เต็มครับ ไปเก็บนำกัน เดี๋ยวผมเก็บใส่ถุงก่อน มื้อนี้บ่มีไผมา เออ แม่นบ่ มีแต่ยอดงามๆ ยอดผักหวาน ต้นใดต้นนั่นเลยนะ เหลือต้นใดต้นนั่นครับพี่น้อง ไป สิได้พายเอาแล้วติบข้าว ติบข้าวสิได้พายเอา ผักหวานสิได้ใส่ถุงแล้วพี่น้อง แต่ละยอด แต่ละยอด มีแต่ยอดงามๆ อยากเต้นใส่ พออยากเต้นใส่ครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน ไปเก็บนำกันเอา อีกอันหนึ่ง พี่ หลังจากเราเก็บอยู่ต้นแล้วครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดงามๆ ป๊าด ยอดนี่งามๆ เอาเบิดเลยครับ ป๊าด พี่ นี่ต้นใหญ่มัน ปุ้นๆ พี่น้อง พี่ เขียวๆ นั่น พี่น้อง พี่ พอได้เก็บครับ พอได้เก็บ ฮังนกพี่น้อง โอ้